ไอ้ มาดูนี่สิลูก ไอ้
โวกเวกอะไรเนี่ยดึกดึกดื่นดื่น นางพิไลมันทำสำเร็จนี่ แม่รีบจับมันมัดเดี๋ยวมันตื่นขึ้นมาก็หนีหรอก
ท่านอาจารย์บอกแม่ว่า เลือดของมัน จะสามารถปลุกท่านอาจารย์ขึ้นมาได้
ว่ายังไงนะ
แม่จะฆ่ามัน แล้วแม่ก็จะกินเนื้อของมัน แม่ก็จะมีพลัง
แม่เป็นปอบหรือแม่เป็นบ้า
แม่ จะขึ้นเป็นใหญ่ที่สุดในพาราณสี และจะไม่มี สายตาที่คอยเหยียดหยามพวกเราอีก ปาโล อยู่นี่จริงๆด้วย ทุกคน ต้องก้มหัวให้กับเรา ปาโลปาโลตื่นตื่นสิลูก ตื่นปาโลตื่นตื่น ตื่นลูกลูกตื่น
เสด็จย่า เสด็จย่า เสด็จย่าไม่นะเสด็จย่า
ตายซะเถอะ
แม่ แม่
ตายซะเถอะ
จงลงนรกซะ
เสียงลบนี่ลบลบอ๊ะอ๊ะอ๊ะ
ท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์ฆ่ามันเลยท่านอาจารย์ฆ่ามัน
ร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อนเอารำมาร่อน ให้แก่แม่ปลา มารดาฉันอยู่แห่งไหน หรือจะตายในฝั่งคงคา สงสารนางเอ๋ยกำพร้า รำเรียกหา แม่ปลาบูทอง